PDS Slanger motherfucker Mr. Short Boy คงนั่งสนุกปากที่หลุดฉากมาได้ถึงตอนนี้มันคงจะหยุดยากมีรำที่มากเพราะเพื่อนเคยสอนชี้วางตีนประกบแขนแล้วแหงนคอเสียงหอนดีลองให้กูตอนให้ไม้เผื่อเสียงจะใส่กูตอนฟรีเด็กชายที่ตัวน้อยกำลังถือปืนไปบุกบันฝ่าฝนฝ่าหนามแบกบอกข้างหลังไม่กลัวหวั่นยึดตามหัวตัวเองแต่ตัวดันเองลงนอนสั่นมันทำให้ได้รู้ว่ามีดที่รับมามันยังไม่พร้อมหั่นให้ด่านิดๆน้อยๆมึงคงจะคล้อยไปมีดีแค่10ขยิบออกร้อยให้เห็นว่าย้อยแต่มันก็น้อยไปน้ำหน้าก็ยังไม่ชิดจะเทียบสักนิดก็ยังอีกโลไกลกระจอกหรือเปล่าให้คิดดูที่ limit ค่าพิษมึงโลไงมึงผ้ามาลัยมาเยอะมันเลอะเทอะคนเขาไม่ฟังหรอกใส่เรื่องต่ำๆมามากนะกูมันยากหรือคิดไม่ออกคนเคสหรือเซ็กเลี่ยนถ้าเซียนอยากมากให้รีบบอกจะได้บอกกรมปศุสัตว์ให้รีบมาคัดน้ำเงียนออกดูหนังไปมากหรือเปล่าคะ MR.SHORT BOY ถ้าอยากให้ดีกว่านี้ควรเป็น MR.SHORT BOY เป็นไปก็ไม่มีค่ากูก็ถีบหน้ามึงน็อกลอยกวาดแบ่งมาแบบเรียบๆระวังหายเงียบเหมือนช็อกฟอยเอาเหอะจะจิกจะกัดอะไรก็ขอให้มันได้เหมาะตาอย่าคะยั้นคะยออะไรไม่ดีมึงก็ประจานมาอย่ามัวทำเก๊กทำหล่อเอาไว้ให้พ่อมึงดูดีกว่ามีลูกติดเกมอย่างเนี้ยเอาตังไปเลี้ยงเมียใหม่จะดีกว่าดีๆก็มีแต่น้อยที่ใช้สอยคือเหี้ยหมดกูไม่กลัวหรอกเหี้ยนี่เพราะกูจะเหยียบให้เตี้ยหดผ่านผู้หญิงไม่ได้ก็เก็บหน้าไว้เพราะมันจะหายหดและต่อให้มึงไม่ด้านอายหน้ามึงก็หายเพราะโดนกูข้ามกฎ เพราะโดนกูข้ามกฎ
Headshot.
ตลก
PDS Mr. Short Boy Yo รามไทยเรคคอร์ด มาเจออีดอกนี่กูบอกเลยกูไม่สนใจฟิโฟโง่อย่างมึงกูถามหน่อยกูต้องสนใครมาเจอกันรอบนี้ถ้าไม่ดวงตกมึงก็ซวยจริงอย่าคิดว่ามึงสวยถ้าหน้าตามันควยลิงเป็นผู้หญิงคนเดียวมาให้ลงแขกกันคนละทีเป็นกะหรี่ดีๆไม่ชอบถึงอยากจะอัพเป็นวันนาบีวะกูไม่เคยกลัวถึงรามมึงแม่งจะแรงเวอร์กูด่าได้หมดฝูงไอ้พวกเคียบสแลงเกอร์ด่าเขาไปทั่วโถอีดอกมึงดีตายกลัวเขาไม่รู้เรื่องไงว่ามึงเป็นติ่งของพีนายถ้ามึงจะด่ากูมึงควรจะถ้อยและชัดคำที่มึงเข้ารอบทุกรายการเพราะมึงเอานมไปมัดจำวะรูปที่เพื่อนแท็กมันคนละเรื่องกับโปรไฟล์ skill มึงยังกากปะโถไอ้น้องอย่าโชว์ควายกูก็ไม่รู้ว่ากูจะด่าว่าอะไรดีมึงมันเด็กน้ อยอีกะลีวันนาบีเขาลอบมาถึงนี่เพราะติ่งอวยมึงคงมันนะกูด่าผู้หญิงไม่เป็นแต่กูจะบอกว่าอีฟันเยอะกูไม่ใส่ใจมึงเหมือนสะพานให้กูข้ามไปมึงเหมือนกับชีวาวาที่กูจับได้แล้วก็ล่ามไงเดี๋ยวพาไปขายตัวไม่ทองหลอกกันรัชดาแต่ถ้ามึงเปลี่ยนใจเดี๋ยวกูพาไปที่พัทยาเห็นหน้ามึงครั้งแรกกูบอกเลยว่ากูแทบช็อกกูว่ามึงเลิกแรปแล้วไปอวดหีอยู่ในแคมฟ็อกกูแลมโบกินี่ส่วนมึงก็เป็นได้แค่โซนิกนั่นหัวและไอสัตว์กูนึกว่าลานแอโรบิก ถึงจะพูดน้อยแต่คำกูมันก็ต่อยหนักไม่อยากเอาถึงตายเพราะรอบนี้มาปล่อยสัตว์มึงก็เหมือนกระต่ายแต่กูคือเสือที่มันชอบล่าที่กูไม่ด่าเยอะเพราะเก็บคำไว้รอบหน้าเหี้ย โยโย่ผลจะเป็นยังไงกูบอกเลยมันไม่พลิกล็อกแต่กูไม่ใส่ใจกับพวก MC ที่กิ๊กก๊อก Respect.